ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ยายก็จะพา FC มากินแกงหอย นี่ค่ะ แกงหอย แกงหอยนะคะ นี่ค่ะ หอยค่ะนี่แกงหอยค่ะ เดี๋ยวยายก็จะมากินแกงหอยกันเนาะนี่ รักไม่รักก็ต้องจูบ แม่พีแกง แม่พีแกงมาให้ยายกิน มาเด้อกินข้าวนำยายเนาะ เรามีข้าวกินมีบ้านอยู่มีอูนอน <coughs> เราไม่ไปสร้างหนี้สร้างสินก็พอแล้ว ยายก็คือยาย มาค่ะ FC มา กินข้าวกันเนาะ อ้วน โอ้บ่ออกว่ะ โอ้ นี่มือยายเนี่ยนะ ที่อันนี้นะ เส้นมันขึ้นมา ยายไปล้มอยู่ภูเหล็กไฟใช่ไหม สมัยนั้นมันก็เลยออกเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เอาเข้าไม่ได้เลยค่ะ <coughs> บางวันก็เจ็บมากอะ แล้วแขนตรงนี้ก็กระดูกแตก <coughs> มีเอ็กซเรย์อยู่ให้เบิ่งเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋วได้ ยายไม่กินข้าวอะ ฮะ หน่วยบักใหญ่ ลูกเบ้อเร่อเลย บ้านเราแกงใส่ใบยะนางด้วยนะ ถ้าไม่เอาใบยะนางใส่มันบ่แซ่บ หอยที่ยายไปคั่ววันนั้นแหละกับแม่พี ถ้าเราเอามาเก็บไว้เราไม่เอาดินออก หรือเราขัวมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปแช่น้ำ เวลาจะกินค่อยมาแช่ มันก็อ้วนๆ คือเก่า จริง อร่อยนะ แซ่บจริง ให้ยายเอาให้ดูด้วย นี่ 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 ยายจูบออกมาแล้ว <coughs> นี่ หอยขม แต่เขาไม่ได้แกงเหมือนคนไทย แกงแบบอีสานอ่ะ บางตัวก็จูบแป๊บเดียวออกมาเลย <laughs> กับข้าวก็มีลูกสาวแล้วก็ภาชีทำให้กิน ค่อยบ่ต้องทำ เพราะค่อยเป็นผู้จัดการ จานชามนะคะ ค่อยบ่ต้องทำ เพราะมีลูกทำ มึงอยู่บ้านมึงไม่ทำ มึงทำอะไรวะ นอนนะ ไม่ต้องมาให้แม่ลำบากเนาะ <coughs> ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูยายกินข้าวแบบภาษาอีสาน บ่ได้กินแบบคนกรุงเทพฯ อันนี้รักไม่รักก็ต้องจำเป็นต้องจูบ ถ้าบ่จูบก็บ่ได้กินเพิ่น เพิ่นอยู่ในฮูพุ้น ยายก็ขอเจ็บ <laughs> ขอจูบ ขอจูบแน่เนาะ อย่าขี้ถี่จูบหลายเนาะ <coughs> เห็นว่าบ่ได้เคยจูบผาชีก็ให้จูบแน่เนาะ <laughs> อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ <coughs> คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยว่าคนที่แกงหอยกลับไปจูบหอย กลับไปจูบหอยแล้วก็ <coughs> อย่าลืมจูบคนรอบข้างด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์แค่นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ ติดตามคุณยายจำลองด้วยเจ้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องยายจำลองทุกยี่ห้อ ผ่านช่องยายจำลองเหมือนเดิม <coughs> รักใครชอบใคร กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ค่ะ